ไข่เด้อครับพี่น้อง เนี่ยไข่เด้อครับเนี่ย เห็นไหมครับ ว่านะครับ เต็มท้องแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ จิ้มแจ่วพี่น้องเอ้ย ไข่อะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าววันนี่พามากินต้มอึ่งครับพี่น้อง ล็อตสุดท้าย 10 ตัวสุดท้ายครับ ตัวพองามพอดีคำนี่แหละครับพี่น้อง ไว้อดใจไว้แต่ใส่เดือน 7 เอาปลายเดือน 6 ก็ได้นะครับพี่น้องนะ ใส่กับแจ่วพริกผงหอมๆ ครับผม มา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  เข้าทางหลังนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าววันครับ อู้ย ใส่เที่ยงเลยครับ มื้อนี้แดดฮ้อนๆ ครับพี่น้อง วันหยุดพอดีครับ หยุดวันอาทิตย์ก็เลยพอดีเลยครับ ต้มใส่วันอาทิตย์พอดีเลยมีเวลาครับ มาครับ นี่ใส่มาเงี้ยไปไหนครับ มีไข่ผสมไปนิดนึงนะครับพี่น้อง บางตัวไข่ บางตัวบ่ไข่ โอ้ย สุดยอด มันนัวครับ บ่ไข่ปานใด ตัวไข่กินหมดแล้วครับ ตัวไข่เรียบร้อยแล้ว กระดูกแข็งๆ นะ ตัวน้อยครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ เลยครับ มันติดมือครับ ไปเล่นดินมา โอ้ย อึ่งเผาอะ กระดูกแข็งครับ ตัวดำๆ ครับ แต่อึ่งยางอะ กระดูกบ่แข็งครับพี่น้อง อึ่งเผานี่ยำโป๊กโป๊กโป๊กเลยแหละครับ แต่อึ่งยางกระดูกอ่อนแน่ หอมครับ เพราะมันใส่เครื่องถึงขนาดนี้ครับ น้ำมันนี่ น้ำแกงเนี่ย ไม่อยากจะบอกเลยล่ะ สุดยอดครับ ใส่เป็นโตเลย มันเข้ากันดีขนาดครับ แจ่วพริกผงครับ แซ่บ เอากระปั้นมาได้ครับ ติดมือ สุดยอดครับ 10 ตัวสุดท้ายครับ ของปีนี้ครับพี่น้อง ป๊าด บ่าววันใส่น้ำ ใส่บักขามเปียก แล้วบ่าววันมาบีบมะนาวผ่าทีหลัง มันจี๊ดจ๊าดขนาดนี้ครับ เข้ากันดีขนาดครับ นิดหน่อยแต่ไข่เด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ ไข่เด้อ เห็นบ่ ใส่แจ่วเข้าไปครับ ตัวหนึ่งมันเป็นอึ่งยางครับ กระดูกมันนี่บาง กระดูกนี่น้อย บ่คือจั่งอึ่งเผาเด้ครับ อึ่งเผากระดูกแข็ง ยำแตกโพะโพะครับ โอ้ คักขนาด ตัวพอดีครับ โอ้โห ไข่เด้ครับพี่น้อง เนี่ยไข่เด้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ว่านะครับ เต็มท้องอะเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดครับ จิ้มแจ่วพี่น้องเอ้ย ไข่อะ มันคือเก่าอะ ตัวนั้นกับมันนี่พี่น้อง ปาด แซ่บ ทั้งฟินทั้งแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ส้ม ถือหม่องส้มครับ หม่องนาวอยู่ เฮาบีบใส่ตอนเช้า ตอนที่แรกครับพี่น้อง ว้า มันยังจี๊ดจ๊าดครับ เนี่ยมีแต่ไข่ที่พี่น้องนี่ เต็มท้องมาก อึ่งยางครับตัวนี้ครับ แข้งดูดน้ำมันอ่ะ ป๊าด ป๊าด แซ่บคักพี่น้อง กินยามใดบ่มีผิดหวังครับ สุดยอด <laughs> ข้าวเหนียว 20 บาทเกลี้ยงตับครับพี่น้อง โอ้ ยังฟินครับพี่น้อง ทั้งฟินทั้งแซ่บครับ หมดโอกาสแล้วครับปีนี้ ถ้ากินปีหน้าเฮา ขอบคุณหลายสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามรับชมบ่าววันนะครับ บ่าววันขอบคุณหลายครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันนี่ขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ